สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่หน่งก็มาเปิดบัญชีนะคะที่ธนาคารข้างหลังพี่หน่งเนี่ยนะคะ คือบาร์เคลย์นะคะ ทีเนี้ย บางคนก็อาจจะอยากทราบแล้วนะคะว่าเปิดบัญชีเนี่ยยุ่งยากเหมือนบ้านบ้านเราไหมบ้านบ้านเราไม่ยุ่งยากแต่ที่เนี่ยยุ่งยากไหมนะคะ เดี๋ยวพี่หน่งก็จะมาอธิบายวิธีการเปิดบัญชีธนาคารที่นี่นะคะ ถามว่ายุ่งยากไหมก็พอตัวเลยแหละพอตัวเลยแหละ <laughs> ก็คือสิ่งแรกนะคะที่เขา require นะคะ เราจะต้องมีนะคะที่อยู่นะคะที่อยู่เพื่อที่เขาจะส่งจดหมายมาหาเรานะคะ เดี๋ยวพี่หน่งให้ดูนะคะเเขาจะต้องส่งจดหมายมาหาเรานะคะก็คือเขาจะต้องส่งโค้ดรหัสมาให้เราคือ registration confirmation letter นะคะ ตัวนี้เราจะต้องมีที่อยู่ที่เป็นที่อยู่ที่เป็นชื่อของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อบ้านหรือเราจะจะมีบ้านส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็จะต้องมีที่อยู่ที่อยู่ใน ยู เค นะคะเท่านั้นนะแล้วเบอร์โทรศัพท์ก็ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เรา apply เป็นเบอร์ของ ยู เค เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะต้องเข้าไปในแอปพลิเคชันของ Barclays นะคะ เพื่อที่เราจะเข้าไปนะคะตามขั้นตอนของเขานะคะก็คือเข้าไป ทำตามขั้นตอนเขาเลยนะคะกรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลนะคะต่างๆนะคะ ขั้นขั้นตอนไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรนะคะขั้นตอนไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรนะคะก็เข้าไปในแอปพลิเคชันของเขานะคะ Barclays นะแอปของเขาแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็กรอกตามรายละเอียดแบบฟอร์มที่เขาให้กรอกนะคะกรอกเสร็จแล้วนะคะก็จะถือมันก็จะอยู่ในขั้นตอนมันจะมีขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเรากรอกเสร็จนะคะก็จะ ต่อด้วยขั้นตอนที่สองนะคะเราก็ทำไปตาม process ของเขานะคะทีนี้พอถึงขั้นตอนที่สามนะคะเราจะเข้าต่อไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าเราไม่มีที่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราต้องกรอกที่อยู่ที่พี่หน่งพูดเนี่ยนะคะกรอกที่อยู่ที่อยู่ที่อังกฤษนะคะแล้วก็ชื่อเรานะคะซึ่งเป็นบ้านของเรานะคะเป็นชื่อของเรานะ เป็นชื่อเป็นบ้านของเรานะคะแล้วเขาก็จะส่งตัวเลขนะคะเลขรหัสมาให้เรานะคะ ใน ใน แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยนะคะเขาจะมี identity นะคะ reference number ให้เราด้วยนะคะเป็น reference number ให้เราตัวนี้นะคะเราจะหลังจากเราได้จดหมายฉบับนี้แล้วนะคะ เราจะต้อง อ จองนะคะ booking นะคะเพื่อที่จะไปเปิดบัญชีในสาขาที่ใกล้บ้านเราที่สุดนะคะไม่ว่าบ้านเราจะอยู่ตรงไหนแล้วเราสะดวกหรือใกล้ที่ทำงานของเรานะคะเราก็จะต้องไปเปิดบัญชีเพื่อจองผ่านเว็บไซต์นะคะแล้วเขาก็จะบอกว่าสาขาไหนมีวันไหนเวลาไหนนะคะเราก็หลังจากที่เราเราจองวันได้แล้วเนื่องจากเขาต้องการที่จะ set limit ของจำนวนคนที่จะมาใช้บริการนะคะที่ธนาคารนะคะแล้วก็ไม่ต้องการเนื่องจากเป็นช่วงโควิดไม่ต้องการให้มีคนเข้าออกมากมายนะคะ เขาจะ limit จำนวนคนที่จะเข้าใช้บริการในช่วงช่วงหนึ่งด้วย สมมุติว่า เราจะเข้าไปติดต่อเนี่ยเข้าได้ทีละห้าคน หรือว่าเข้าได้สมมุติว่าคิวเขาวางวางสติกเกอร์ไว้ที่พื้นนะคะ สมมติว่าเข้าใช้บริการได้สี่คน ก็เข้าได้แค่สี่คนนอกนั้นต้องยืนรอข้างนอกนะคะ ก็เราก็จะเห็นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีคิวยืนรออยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็หลังจากนั้นเราก็นำจดหมายที่พี่หนงพูดถึงเนี่ยนะคะเอาไปติดต่อกับธนาคารนะคะ หลังจากเราติดต่อธนาคารเสร็จแล้วนะคะ ติดต่อธนาคารเสร็จแล้วเราก็เปิดบัญชีนะคะ ก็ต้องเตรียมถ่ายสำเนานะคะ ไอ ดี นะคะ ไอ ดี card ก็คือพาสปอร์ตของเรานะคะ ถ่ายหน้าพาสปอร์ตของเราไปด้วยนะคะ แล้วก็ reference number ที่อยู่ในแอปพลิเคชันที่เมื่อกี้พี่หนงให้ดูนะคะ reference number ก็จะโชว์อยู่ในแอปพลิเคชันของเรานะคะ ในตอนที่เราเข้าไปในเว็บไซต์ในแอปของเขานะคะ จะมีแอปพลิเคชันของเขาอยู่นะคะ เราก็เอา reference number ตัวนั้นนะคะ โชว์ให้เขาแล้วเราก็ทำรายการเปิดนะคะ เปิดบัญชีนะคะ reference number ก็จะอยู่ในตัวแอปพลิเคชันนะคะ ข้อมูลที่เรากรอกทั้งหมดนะคะ เราจะมีเลขรหัสแอปพลิเคชันอยู่ที่ แปดตัวนะคะ แปดตัวนะคะ เราต้องเอานำตัวนี้ไปด้วยนะคะ ที่เราจองเอาไว้ แล้วแป๊บเดียวค่ะ พอเรา book เสร็จอะไรเสร็จนะคะ book หมายถึงว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดบัญชีนะคะ book จองที่จะเปิดบัญชีนะคะ book จองที่จะเปิดบัญชีเขาก็จะส่งเท็กซ์มาให้เราเลยนะคะ ทันทีทันใดเลยนะ พอเราจองปุ๊บนะ จองปุ๊บก็จะมีเขาก็จะบอกเลยว่าอ่าโอเคนะคะ ตอนนี้นะ จองให้แล้วนะอ่า จองให้แล้วแล้วก็ good news นะคะ your appointment ที่ George Street Richmond พี่หนุ่งได้สาขา Richmond ดีใจมากเลยอ่ะ เป็นสถานที่ที่พี่หนุ่งชอบมากด้วยไงที่ริมแม่น้ำเทมส์ Richmond up on Thames อะรู้ใช่ไหมพี่หนุ่งชอบ ชอบทุกที่ที่อยู่ใกล้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาชอบมาก เป็นคนแบบริมแม่น้ำทุกที่เลยอ่ะแม่น้ำเทมส์ได้มาอยู่ใกล้แม่น้ำเทมส์เอาปลื้มไปอีกนะ ก็เอ่อเขาก็จองเวลาให้พี่โหน่งแต่เป็นเดือนหน้าเลยนะ เพราะว่าคิวแน่นมากเลย เพราะทุกวันนี้เขารับจะบริการไม่กี่ท่านเท่านั้นนะคะ ต่อวันนะ ยี่สิบสามสิบ ท่านเท่านั้น พี่โหน่งได้เดือนหน้าเนี่ย ได้บ่ายโมงครึ่ง นะ แล้วก็ได้สาขาแบบว่า Richmond up on Thames ดูดีไปอีกอะ <laughs> จะเดินเข้าเดินออกธนาคารบ่อยๆ หาเรื่องไปเที่ยวนะ ก็อย่าลืมนะคะ เราจะต้องมีที่อยู่นะ แล้วเราก็จะต้องมี มีเอกสารนะคะเอ่อเพื่อที่เขาจะส่งโค้ดให้เรา เราจะมีรหัสโค้ดนะคะ แล้วรหัสโค้ดนี่เขาจะส่งให้เราจะมีรหัสโค้ดด้วยนะคะ รหัสโค้ดเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันของเขานะคะ แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะคะ จะต้องติดต่อประสานนะคะ ติดต่อประสานกับทางเจ้าหน้าที่ของบาร์เคลย์ก่อนนะคะ แล้วก็ทำจองจองเรียบร้อยแล้วนะคะ จองเสร็จแล้วถึงจะใช้ตัวนี้นะคะ process ได้นะคะ เขาต้องขอตรวจสอบเอกสารนะคะ พาสปอร์ตของเราชื่อนามสกุลเราตรงกันหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะได้เปิดบัญชีนะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเปิดธนาคารเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ที่อังกฤษนะคะหนึ่งคุณต้องมีที่อยู่ของตัวเองนะคะ เป็นชื่อของคุณนะคะสองคุณต้องมีเลขบัญชีของคุณนะคะเอ่อหมายถึงว่าเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ใน ยู เค นะคะ สามนะคะต้องทำจองนะคะตามตารางว่ามีคิวมีอะไรให้เราไหมนะคะ ถ้ามีคิวถึงจะจองได้ ถ้ายังไม่มีคิวก็ต้องรอตามคิวเพราะเขา set limit จำนวนคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่หนุ่มก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเปิดบัญชีใน ยู เค ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะคะ <laughs> ต้องรอเดือนหน้าเนี่ยกว่าจะได้บัตรเครดิตกว่าจะได้นู่นนี่นั่นเมื่อตอนนี้ยังใช้บัตรเครดิตไทยอยู่เลยนะคะ ก็แล้วถ้ายังไงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ viewer ทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาคลิกไลค์นะคะ แล้วก็เข้ามาคลิกแชร์นะคะ วันนี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ข้างหลังหนุ่มๆมาทำอะไรกันนะ